คุณผู้ชมคะนี่ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี 2557 กันแล้วนะคะ เวลาเราดูภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราก็จะพบค่ะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในทุกๆไตรมาสสำหรับปีหน้าเราจะตั้งรับกันอย่างไร ยูนิตต่างๆ แนวราบแนวสูงจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไร ไปติดตามกันได้จากช่วงนี้ค่ะ ในช่วงกว่า 10 เดือนที่ผ่านมาถือว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ไทยเจอกับอุปสรรคมากพอสมควร เช่น ปัญหาการเมืองในประเทศตั้งแต่ต้นปี ตามต่อด้วยปัญหาการขาดความเชื่อมั่น ทั้งในส่วนของผู้ลงทุนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และกำลังซื้อผู้บริโภค ที่เป็นผลมาจากการขาดสภาพคล่อง จากการชะลอการเติบโตทางเศรษฐกิจหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูง ค่าครองชีพชีวิตประจำวัน ภาระสินเชื่อส่วนบุคคล ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานอีกหลายรายการ ส่งผลให้กำลังซื้อในภาคอสังหาริมทรัพย์ หดตัวลงไปอย่างเห็นได้ชัด นายสัมมาคีตสินผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือ REIC เปิดเผยถึงภาพรวมกว่า 10 เดือนของตลาดตั้งแต่ในช่วงต้นปี ติดลบเกือบ 40% มาไตรมาสที่ 2 ติดลบ 30% ส่วนไตรมาสที่ 3 นี้ติดลบ 25% ทำให้คาดว่าทั้งปีจะติดลบลดลงเหลือเพียง 10% ได้ส่วนสำหรับปี 2558 คาดการณ์ความเป็นไปได้ที่ตลาดจะกลับมาเติบโตที่ระดับ 8-10% นั้นมีโอกาสมาก เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้นจากการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ ภายหลังสถานการณ์การเมืองที่เข้าสู่ภาวะปกติ
มันก็ มีทั้งประเทศที่เป็น mainland กับประเทศที่เป็นเกาะแก่งต่างๆ นี่ที่มีผลกับเราโดยตรงเนี่ย CMLV ที่อาจารย์ว่า Cambodia เมียนมา ลาว เวียดนาม มีพื้นที่ใกล้เคียงกับเรา ผมว่า infrastructure ของประเทศเราเนี่ยสามประเทศรอบข้างเราเนี่ยยังไงก็สู้เราไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่านั่นคือความได้เปรียบของเราเศรษฐกิจลาวเนี่ยจะมีอัตราการเจริญเติบโตที่ถ้าไม่สูงที่สุดในโลกก็อยู่ในระดับสูงที่สุดในโลกนะครับในลาวเนี่ยนะเห็นตัวเลข2หลักนี่เป็นเรื่องน่าจะเป็นไปได้ง่ายๆเพราะว่าเติบโตจากฐานต่ำไงผมว่าทุกประเทศแหละไม่ว่าอย่าว่าแต่ลาวเลยแม้แต่เมียนมาแม้แต่แคนโบเดียถ้าทำดีๆนะในเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็มี คือการครอบครองที่อยู่อาศัยลักษณะของการครอบครองก็มีแค่2ลักษณะใหญ่ๆคือ freehold คือกรรมสิทธิ์สมบูรณ์นะฮะเป็นเจ้าของไปตลอดชีวิตกับ leasehold คือกรรมสิทธิ์สัญญาเช่าระยะยาวนะซึ่งผมคิดว่าในประเทศในอาเซียนเนี่ยคล้ายกันหมดอย่าว่าแต่อาเซียนเลยในเอเชียเนี่ยนะยกเว้นประเทศที่เป็นประเทศฝรั่งเนี่ยคนที่ต่างชาติจะซื้อที่อยู่อาศัยในประเทศไทยได้หรือประเทศส่วนใหญ่ในเอเชียได้ในอาเซียนได้เนี่ยก็คือซื้อคอนโด กฎหมายไทยก็มีอยู่ว่า พื้นที่ขายในคอนโดเนี่ยต้องขายให้ต่างชาติได้ไม่เกิน 49% เท่านั้นเองนะที่เหลือคนก็ต้องไปหาวิธีอื่นจะไปเช่าหรือจะไปยังไงก็แล้วแต่ นะครับงั้นในส่วนเนี้ย ตลาดแนวราบก็คงไม่ได้รับอานิสงส์อะไรเท่าไหร่แต่ตลาดคอนโดเนี่ยมันซื้อ freehold ได้ คือซื้อเป็นกรรมสิทธิ์สมบูรณ์ได้ นะครับแล้วก็ราคาก็ถูกมาก
จากข้อมูลโดยศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผ่านประชาชาติธุรกิจแบ่งตลาดที่อยู่อาศัยเป็น 4 ระดับชั้นตามศักยภาพการลงทุนเริ่มจาก Tier 1ได้แก่กรุงเทพชลบุรีนนทบุรี Tier 2ปทุมธานีสมุทรปราการและจังหวัดหลักในภูมิภาคคือเชียงใหม่ภูเก็ตนครราชสีมาขอนแก่นระยองเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สงขลา Tier 3เป็นจังหวัดรองในภูมิภาคได้แก่พระนครศรีอยุธยานครสวรรค์ฉะเชิงเทรากาญจนบุรีเชียงรายพิษณุโลกสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและ Tier 4คือจังหวัดอื่นที่เหลือ ที่น่าสนใจคือเมื่อปีที่ผ่านมา Tier 3หรือหัวเมืองรองบางจังหวัดเริ่มมีคอนโดเกิดขึ้นเช่นสมุทรสาครบุรีรัมย์นครศรีธรรมราชปัตตานีอุบลราชธานีเป็นต้นโดยเฉพาะบุรีรัมย์ถูกพัฒนาเป็น sport city เพื่อยกระดับจากเมืองทางผ่านเป็นเมืองแวะพักจึงเป็นตัวอย่างที่ดีว่าการนับถอยหลังเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ส่งอานิสงส์ต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจแน่นอนทั้งนี้ Tier 3ที่เป็นดาวรุ่งสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั้นมองว่ามี 5 จังหวัดด้วยกันได้แก่นครศรีธรรมราชถึงสุราษฎร์ธานีได้รับอานิสงส์จากคน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ย้ายถิ่นอยู่ใกล้สมุยปัจจุบันเริ่มมีคอนโดเปิดตัวแล้ว 6-7 โครงการที่เชียงรายได้รับอานิสงส์จากด่านค้าชายแดนและกลุ่มทุนจีนตั้งโรงงานแปรรูปยางพาราพิษณุโลกเป็นเมืองการศึกษาภาคเหนือตอนล่างและอุบลราชธานีรับอานิสงส์เปิด AEC เพราะเดินทางทะลุไปถึงกัมพูชากับสปป.ลาว
ปัจจัยที่อาจส่งผลต่อภาคที่อยู่อาศัยตอนนี้เนี่ยที่คุยกันเยอะๆเนี่ยนะอ่านข่าวหนังสือพิมพ์กันทุกวันว่าจะมีการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเก็บภาษีมรดกแต่มันยังไม่สะเด็ดน้ำไงครับท่านมันยังไม่สะเด็ดน้ำถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยผมค่อนข้างจะเชื่อว่ามันต้องมี grace period คือมีช่วงระยะเวลาที่ปล่อยให้คุณหายใจก่อนสัก2 ปี 2 ปีไม่ใช่ข้อกฎหมายออกตูมแล้วคุณต้องโดนทันทีพี่ว่าไม่เป็นเช่นนั้น นะกฎหมายออกปุ๊บเนี่ยคุณจะมีเวลาหายใจประมาณสักปี2 ปีเพื่อตบให้เข้าที่ฮะให้เตรียมตัวนะครับแล้วมันก็มีผมคิดว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยในตัวกฎหมาย ที่จะสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นการปฏิรูปโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นเราที่มีผลทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าอบต.อบจ.ปัจจุบันนี่นะผมไม่ได้พูดในแง่การเมืองนะแต่ว่าคุณจะทำโครงการอะไรทั้งสิ้นด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะการออกใบอนุญาตก่อสร้างการอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันต้องผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่อนข้างมาก แล้วมันก็จะมีอุปสรรคที่ไม่อยากพูดถึงอยู่ค่อนข้างมากในตรงนั้นนะฮะซึ่งถ้าหากสามารถแกะล็อกได้เนี่ยอนาคตถ้ามันง่ายขึ้นเนี่ยมันก็พัฒนาง่ายขึ้น
ส่วนดร.ณัฐกิจตั้งพูนสินธนาผู้ช่วย MD ใหญ่สายงานการตลาดบริษัทมหาชนเซ็นทรัลพัฒนาระบุว่าการเปิด AEC ปีหน้าจะเกิดการลงทุนข้ามประเทศมากขึ้นทำให้เซ็นทรัลขยายการลงทุนเปิดสาขาในปริมณฑลและต่างจังหวัดมากขึ้นเพื่อยึดหัวหาดก่อนกลุ่มทุนต่างชาติจะเข้ามาเช่นเชียงรายจากการสำรวจพบว่าหลัง 6 โมงเย็นเมืองจะเงียบแต่เมื่อเซ็นทรัลเปิดสาขาเป้าหมายคือเปลี่ยนไลฟ์สไตล์คนท้องถิ่นให้กินข้าวเย็นนอกบ้านเดินช้อปปิ้งหลังเลิกงานขณะเดียวกันณสิ้นปี 2556 มีชาวต่างชาติเข้ามาทำงานและใช้ชีวิตในเมืองไทย 3.7 ล้านคนในจำนวนนี้เป็นคนเมียนมา 1.9 ล้านคน สปป.ลาว 9.2 แสนคน และกัมพูชา 7.5 แสนคน คนจีน 9.1 หมื่นคน พฤติกรรมผู้บริโภคเช่นจังหวัดอุดรธานีเริ่มมีลูกค้าชาวลาวข้ามมาซื้อนาฬิกาที่ห้างเซ็นทรัลเรือนละ 2-3 แสนบาท ตลาดที่อยู่อาศัยเจาะต่างชาติและกลุ่มใช้ชีวิตหลังเกษียณในไทยจึงเป็นสิ่งน่าสนใจ
แต่ AEC นี่ที่เราไปทำเนี่ยต้องยอมรับว่าที่เชียงรายเนี่ยเชียงของเนี่ยที่ดินขึ้นเยอะมากนะครับมันอาจจะเป็นอนาคต develop เป็น logistic hub ขึ้นมาในการที่จะข้ามไปทางเมืองจีน ที่ดินก็แพงขึ้นทำให้ก่อให้เกิดเรื่องที่อยู่อาศัยขึ้นมา อันที่สองคือเรื่องที่อุดรนะฮะอุดรนี่ถ้าเวียงจันทร์เปิดเนี่ยอุดรจะดีกว่าอุบล เนื่องจากว่าอุดรติดกับเวียงจันทร์ที่เป็นคนลาวที่มีคนลาวรวย แต่อุบลนี่ติดกับปากเซซึ่งยังไม่พัฒนาเต็มที่ งั้น combination ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ว่าอุดร potential น่าจะดีกว่า ในเรื่องของตลาด AEC อันที่ 3 คือเรื่องของทางหาดใหญ่นะฮะหาดใหญ่เองเนี่ยจริงๆเป็นจังหวัดที่ดินแพงขึ้นเยอะมากนะฮะคอนโดเนี่ยนะครับแล้วก็คนหาดใหญ่เองเนี่ยนิยมชอบมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าถ้าเท่าที่ทราบนะฮะชอบจะมีภรรยาที่สองที่ประเทศไทย
สุดท้ายข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจเจ้าตลาดคอนโดกลางล่างอย่างคุณพิเชษฐ์ สุภกิจจานุสันกรรมการค่าย LPN Development ประเมินว่าครึ่งปีแรกมีคอนโดเปิดใหม่ 53 โครงการ 3.4 หมื่นยูนิต ลดลง 20% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยในจำนวนนี้ขายได้เฉลี่ย 45% คาดว่าทั้งปีจะมีโครงการเปิดใหม่ 6-6.5 หมื่นยูนิตลดลง 20% ใกล้เคียงกับปี 2555 แนวโน้มปี 58 นั้นมองว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคดีขึ้น ตลาดจะฟื้นตัวต่อเนื่อง ปัจจัยบวกคือการเมืองสงบ ความต้องการที่อยู่อาศัยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สถาบันการเงินผ่อนคลายความเข้มงวดพิจารณาสินเชื่อ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมของรัฐบาล ส่วนตลาดต่างจังหวัดปัจจุบัน LPN เข้าไปพัฒนาโครงการในชลบุรี อุดรธานี พบว่าลูกค้ากว่า 90% เป็นคนไทย บางส่วนเป็นคนต่างถิ่นที่เข้าไปทำงาน ส่วนเศรษฐีข้ามฝั่งโขงมาซื้อมีน้อย สัดส่วนมีไม่ถึง 2-3% เท่านั้น
กลุ่มเป้าหมาย LPN ของเรานี่เราไม่ได้ต้องการ นักลงทุนเลย กลุ่มเป้าหมาย LPN เองเราต้องการผู้ที่ใช้จริงฮะคือ real use ล้วนๆเลย นักลงทุนเองเนี่ยทำให้เกิด demand เทียม นะนักลงทุนนี่ง่ายฮะถ้าลงทุนดีเก็บไว้นะครับเมื่อไหร่ถ้าได้กำไรขาย หรือไม่ถ้ามีอะไรปัญหาทิ้งเลย แต่ผมเชื่ออย่างนะฮะว่าการสร้างที่พักอาศัยนี่นะครับปัจจัยหลักอีกตัวนึงคือคำว่าพฤติกรรมแล้วก็วิถีชีวิตของคนอยู่จริงๆฮะเพราะถ้าเราบอกว่าเราพูดถึงคนอยู่จริงๆ คนไทยอยู่ยังไง ฝรั่งไม่รู้หรือจีนไม่รู้หรอกครับว่าคนไทยเราอยู่ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของอุปทานนี่เราไม่ค่อยห่วง แต่เป็น high-end เป็นไปได้นะฮะแต่เราก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเราเองอย่างน้อยที่สุดเนี่ย นักลงทุนหรือผู้ประกอบการต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยเขามีอะไรเข้ามาแล้วเขาก็มีจุดแข็งจุดอ่อนของเราของเขาอย่างไง เราก็พัฒนาตัวของเราเพื่อให้ต่อสู้กับทาง สภาวะที่เกิดขึ้นของ AEC ได้
และนั่นก็คือภาพรวมนะคะที่รวมเอาบรรดาเหล่ากูรูในด้านของอสังหาริมทรัพย์มาสะท้อนค่ะว่าตราบใดก็ตามถ้ากำลังซื้อมีถ้ายังต้องมีกิจกรรมที่พึ่งพาอาศัยกันหรือว่าถ้าในแง่ของการพัฒนาความเจริญที่ไม่หยุดนิ่งอสังหาริมทรัพย์บ้านเราเดินต่อนะคะแต่ว่าจะรุ่งโรจน์มากน้อยแค่ไหนคงต้องให้สถานการณ์รายปีเป็นตัวชี้วัดนั่นเองค่ะ